สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ ทดลองขับเจ้าตัว Camry Hybrid นะครับ รุ่น 2.5 HV Premium นะครับ ราคาที่ 1,659,000 บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นบอกเลยว่าเป็นรุ่น สีก็เรียกว่าสีไม่ค่อยเห็นกันก็คือสีกาไฟนั่นเองครับรถสีน้ำตาลครับ ซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นภายในครีมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ปะก็กำลังเลี้ยวออกมาเพื่อทดลองขับแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสีของเขาภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะ สว่างนะครับ แล้วก็ดูดีมากๆเลยเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ นี่ กว้างมากนะครับ แล้วก็ สีของเขาเนี่ยจะเป็นโทนครีมนะครับ ตัดกับดำนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ดูกว้างแล้วก็ให้ความรู้สึกสะอาดตาดีนะครับ ในส่วนของตัวสีภายในรถนี้นะครับ นี่ ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงล่าง TNGA แล้วนะครับผมก็ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ minor change แล้วนะครับ ถ้าใครเคยดู คร่าวๆกับตัวรถแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้ล้อแม็กใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะได้เรื่องของระบบ Safety Sense นะครับ คือระบบพวกเตือนก่อนการชนนะครับ เบรกให้นะครับ เตือนออกนอกเลน LTA พร้อมกับดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วก็ มีระบบไฟสูง อัตโนมัตินะครับ Auto High Beam นั่นเอง แล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ แบบ Adaptive คือแปรผันไปตามความเร็วนะครับของรถคันหน้านะครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างในรถคันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่า มันดูแบบ ดูได้ใช้เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับให้ดูก่อนภายในนะครับ ภายในเนี่ยถ้าเป็นตัวคอนโซลกลางนี้นะครับ ก็ จะมีด้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น wireless charger นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ตัว 12 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น USB นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าจอนะครับ เชื่อมต่อรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ แล้วก็มี ฟังก์ชันเขาเรียกว่า T-Connect Telematics ด้วยนะครับ เอาไว้ดูรถหายนะครับ เอาไว้ดูว่ารถจอดอยู่ที่ไหนนะครับ เช็คระยะต่างๆ ดูไมล์รถ ดูปริมาณน้ำมันนะครับ ที่สามารถวิ่งได้ ขอความช่วยฉุกเฉินได้ครับ แล้วก็ขอเส้นทางก็ได้ด้วย ซึ่งทางโตโยต้าจะให้ใช้ 1 ปีฟรีนะครับผม อ่ะ ตรงคอนโซลกลางไปแล้ว มาดูตรงเกียร์บ้างนะครับ เกียร์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่มีถุงแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวเรือนเกียร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะครับ เป็น ไฟนะครับ ซึ่งบอกตำแหน่งต่างๆของเกียร์นะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ CVT เนาะนะครับ ซึ่งเกียร์ CVT เนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือมันจะเขาเรียกว่าขับได้ไหลลื่นนะครับ แทบจะไม่รู้สึกถึงรอยต่อของเกียร์เลยนะครับผม แล้วก็เหยียบขับสนุกไหมแต่ว่าขับสนุกในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เครื่องใหม่เนี่ยแรงม้าเยอะขึ้นนะครับ 200 กว่าแรงม้าเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับด้านล่างนี้ครับ โหมดการขับขี่เห็นไหมครับ จะมี Eco Mode นะครับ Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ว่าขับอยู่ก็เป็น Eco Mode นะครับผม แล้วก็มี EV ให้ด้วยนะครับ EV Mode ก็คือเป็นโหมด ขับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่กด EV เนี่ย ถ้าเราขับในความเร็วต่ำนะครับ แล้วมีไฟฟ้า ในแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เพียงพอ รถเนี่ยก็จะใช้ระบบ EV ให้อัตโนมัติเลย โดยมีสัญลักษณ์ EV ขึ้นที่จอตรงนี้ให้นะครับผม นี่เลย ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ฉลาดมากๆนะครับผม กับตัวไฮบริด ถัดมานะครับมีเบรกโฮให้ด้วยนะครับเบรกโฮหลายท่านก็จะมักถามว่าเบรกโฮเนี่ยมีไหม วิธีการใช้งานเขาเนี่ยบางคนเนี่ยถ้ายังไม่ทราบนะครับใช้งานง่ายๆเลย แค่เรากดไปครับ ปึ๊บนะครับ จะมีคำว่าโฮนะครับ สีเขียวขึ้นที่จอ MID เห็นไหมฮะ พอเราไปจอดติดไฟแดง นะครับ แล้วเราเบรกโดยที่เราเข้าเกียร์ D อยู่ปกติเราต้องเหยียบเบรกค้างไว้เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยพอ เราเข้าเกียร์ D จอดติดไฟแดงอยู่ แล้วเราเหยียบเบรก ค้างไว้นะครับ โดยที่มีฟังก์ชันโฮเนี่ยขึ้น ไฟโฮสีส้มจะขึ้นมานะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่ไหมฮะ จะมีสีส้มขึ้นมา ปุ๊บแสดงว่าโฮทำงานแล้ว เราสามารถยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ ตัวเบรกโฮเนี่ยจะหน่วงนะครับ ให้ เราเนี่ยรถเราเนี่ยเบรกไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับผม ซึ่งก็เป็นระบบที่หลาย ๆ ท่านถามถึงนะครับ แล้วก็ได้ใช้กันบ่อยๆแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับเป็นระบบ parking brake ไฟฟ้าคือเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆครับ เข้าเกียร์ P ก็ มันก็ทำงานให้แล้วนะครับ แล้วก็ มันสามารถที่จะปรับเป็นเกียร์ว่างได้ด้วยเพื่อจะเข็นได้ด้วยนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ ตัวชาร์จแบตไร้สายเนี่ยก็จะมีเรียกว่าที่เก็บให้ด้วย ถ้าเราดันเข้าไปน่า เฟี้ยวมากๆเลยนะครับพอดันกลับไปก็เด้งออกมา นี่ แอร์นะครับก็เป็นแอร์แยก 2 โซนนะครับผมเป็นแอร์การแสดงแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังนะครับ ครบเลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆครับตรงนี้เรื่องแอร์ส่วนเครื่องเสียงอย่างที่อธิบายไปเบื้องต้นเมื่อกี้ครับก็คือรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ T-Connect Telematics แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็มีรีวิวในส่วนของตัวการตั้งค่าของตัวจออยู่นะครับ ลองไปหาดูนะครับผมจะเป็นรุ่นเดียวกับรุ่น Luxury นะครับ แต่จะเพิ่มเติมแต่แตกต่างเรื่องของ Panoramic View นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ก็จะฟังก์ชันการแสดงผลต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับตัว Premium Luxury นะครับ ก็ประขับมาสักพักหนึ่งแล้วต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยขับง่ายนิ่มนะครับแล้วก็ สัมผัสในการขับเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า อะไรครับ เงียบอะแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะติดเท้านะสำหรับขับ Eco Mode อยู่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยหลายๆท่านจะชอบถามว่าเฮ้ย Toyota Hybrid ที่เป็นพี่ใหญ่สุดก็คือรุ่น Camry เนี่ย กินน้ำมันมากไหมเพราะว่าเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องขนาด 2.5 หรือ 2,500 ซีซีนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ารุ่นที่แล้วอีกนะครับรุ่นที่แล้วเนี่ยอาจจะสิ้นเปลืองประมาณสัก 16-19 โลลิตรนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าขับกันดีๆนะ20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยอัพเลยนะครับ อยู่บางท่านก็เคยเห็นในรีวิวนะครับหรือว่าลูกค้ามาบอกเนี่ยที่ใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก20ต้นๆสักประมาณ21 22นะครับขับคันไหลๆเรื่อยๆนะครับเลี้ยงคันเร่งเบาๆไม่ต้องกด นะครับสำคัญคือการขับขี่ของเราครับว่าเท้าเราเนี่ยเขาเรียกว่าเหยียบกระทืบแรงไหมถ้าขับ แตะไปเรื่อยๆนะครับปล่อยไหลไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็เหมาะสำหรับยุคนี้เลยยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับ การ warranty เรื่องของไฮบริดนะครับก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะรับประกันให้5ปี นะครับไม่จำกัดระยะนะครับส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกันให้10ปีเลยไม่จำกัดระยะแล้วตัวรถเนี่ยนะครับก็รับประกันให้5ปี 150,000 กิโลด้วยนะครับ ก็เงียบมากๆครับคือการเก็บเสียงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าดีมากๆแล้วก็ คือด้วยความที่เขาเป็นสีครีมนะครับภายในก็เลยให้ความรู้สึกที่ กว้าง ดูสะอาดตาดีนะครับ สีภายในดำก็ดีนะปักว่าภายในดำก็ดีนะคือมันดีคนละแบบครับ มันดีคนละแบบจริงๆนะครับอย่างรถขับผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็เงียบนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบตรงกระจกมองข้างเห็นไหมฮะ ปักซูมให้ดู นี่จะมี BSM ด้วยนะครับซึ่ง BSM ตัวนี้เนี่ยจะมาคู่กับระบบ RCTA นะครับ โดยการเปิดหรือปิดของฟังก์ชันนี้นะครับสามารถทำได้ที่ จอ MID ตัวนี้นะครับ โดย control ผ่านตัวพวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะครับซึ่งพวงมาลัย multifunction เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นควบคุมจอ MID ตัวนี้นะครับด้านล่างเนี่ยควบคุมเครื่องเสียงนะครับพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงและรับโทรศัพท์นะครับส่วนด้านขวาตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ LTA นะครับแล้วก็ PCAT Safety หรือระบบตรงกลางชนนั่นเองครับ คือรถเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยระบบ LTA เนี่ยมันจะออนไลน์มาเลยนะครับ on ในความหมายคือเนี่ยครับจะมีเส้นขึ้นมาบอกเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยดียังไงคือเวลาเราขับรถเนี่ยบางทีเราก้มหยิบมองมือถือก้มหยิบของนะครับ รถเนี่ยถ้ามันต้องบอกกันว่าต้องตรวจจับเส้นถนนให้ชัดเจนนะครับซึ่งเส้นเนี้ยถ้ามันเป็นเส้นโปร่งๆนะครับ จะยังตรวจจับไม่เจอนะครับต้องให้เส้นเนี่ยเป็นเส้นทึบก่อนนะครับสังเกตได้ไม่ยากนะครับผม แล้วมันจะหักพวงมาลัยเข้ามาให้แล้วก็มีเสียงเตือนด้วยนะครับถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวขณะเปลี่ยนเลนนะ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของนี่ครับ Paddle Shift นะครับตัวนี้นะครับมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ Paddle Shift ก็ใช้งานง่ายๆครับ แค่ เราอยู่เกียร์ D เนาะกดลบค้างไว้ครับปึ๊บทำให้ดูนี่กดลบค้างไว้ปึ๊บ นะครับ ลบค้างไว้นะครับเห็นไหมฮะ มันจะเป็น D4 แล้วเห็นไหมครับ นี่ เราก็สามารถที่จะปรับบวกลบบวกลบได้เลย แต่ถ้าต้องการนะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ย ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยจะมีอยู่เห็นไหมครับเพื่อความฉลาดของเกียร์เขาคือรถเนี่ยจะไม่ให้ change เกียร์เยอะมาก อาจจะเกิดเขาเรียกว่าความเสียหายของเกียร์ได้นะครับถ้าเรา change เกียร์รอบสูงมากๆก็เขาเรียกว่า จะตัดระบบให้อัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเราใช้ปกติเนี่ยคือเราสามารถกดลบค้างไว้ได้เลยนะครับ หรือว่า กดที่ตัวแป้นเกียร์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับตัวแป้นเกียร์เนี่ยจะมี S อยู่นะครับก็คือบวกกับลบนั่นเองนะครับสามารถตบไปทางขวาแล้วก็ใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ป้าก็กำลัง เลี้ยวเข้ามาในปั๊มแล้วป้าต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยเบาดีนะครับแต่ไม่ได้เบาแบบว่าเอ้ยเบาตลอดนะครับคือจะเบาตามความเร็วของตัวรถนะครับผม ซึ่งตอนนี้ป้าก็กำลังจะเข้ามาเติมน้ำมันนะครับซึ่งน้ำมันที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันรองรับแก๊สโซฮอล์ E20 นะเกรดต่ำสุดนะครับแต่บางก็แนะนำให้เติมโซฮอล์95แล้วกันนะครับเพราะว่าอัตราเร่งดีนะครับ พอมาเฉลี่ยไมล์ต่อกิโลแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับเดี๋ยวบักเติมน้ำมันสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างรอเติมน้ำมันนะครับแล้วก็จะพามาดูด้านขวานี้นิดนึงนะครับด้านขวานี้ก็จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ Memory Seat นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้2ตำแหน่งเลยนะครับตัวนี้ครับที่ปรับกระจก นะครับปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับคือสมมติต้องการโยกไปทางด้านสมมุติว่าต้องการปรับด้านขวานะครับก็ให้หมุนไปด้านขวาก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็โยกเลยครับโยกขึ้นลงซ้ายขวา นะครับง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น กระจกนะครับกระจกข้างเนี่ยสามารถปรับได้สามระดับก็คือ กางออกนะครับ พับเข้านะครับ อันกลางเนี่ยคือออโต้นะครับก็คือถ้ามันล็อกแล้วปลดล็อกเนี่ยนะครับก็จะกางให้เลยนะครับ แล้วก็มี กดพับออกด้วยนะครับซึ่งสามารถตั้งได้3 step ถัดมาก็คือล็อกหรือปลดล็อกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิด <laughs> กระจกนะครับ3บานก็คือบานด้านข้างบานด้านหลัง2บานนะครับตัวนี้เวลากดแล้วก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจก อัตโนมัติทั้ง4บานเลยนะครับเมื่อกี้ก็ปักลืมกดฝาน้ำมันนะครับซึ่งฝาน้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ กดค้างเฉยๆนะครับกดค้างเฉยๆฝาน้ำมันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเหมือนกับฝาท้ายเหมือนกันครับกดค้างเหมือนกันนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นปุ่มปิดระบบTRC นะครับหรือปุ่มป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับซึ่งระบบของเขาในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยของ Camry ตัว Hybrid Premium เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับนอกจาก Safety Sense แล้วส่วนตัวนี้คือปุ่มระบบ Auto High Beam นั่นเองนะครับคือถ้าใช้งานคือกดไฟให้ติดเสร็จแล้วเนี่ยก็ดันไฟสูงไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ โอเคนะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เรดาร์ก็จะตรวจจับรถที่สวนมานะครับในระยะประมาณสัก 600-800 เมตรนะครับแล้วมันก็จะปรับระดับของไฟสูงเนี่ยลดลงนะครับผม โอเคนะครับวิธีการใช้งานเมื่อกี้จะมีคนถามนะครับว่าใช้งานยังไงสำหรับตัว Memory Seat นะครับสมมุติว่าเราปรับอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ให้เรากดเซตค้างไว้อย่างนี้ครับนิ้วหนึ่งก็กดเซตนะครับอีกนิ้วหนึ่งกดตำแหน่งที่ต้องการบันทึก เนี่ยดังอย่างนี้ก็คือรถเนี่ย บันทึกเรียบร้อยแล้วถ้าต้องการจะใช้ตำแหน่งที่เราบันทึกไว้เวลามีใครมาปรับตำแหน่งที่เบาะเรานะครับก็แค่ให้กด ที่ เลขของตำแหน่งแค่นั้นเองครับง่ายๆจบเลย นะครับ โอเคเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็แถบเครื่องเสียงก็จะมีเรื่องของการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าหรือระบบไฮบริดนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ดูสวยดูหรูมากๆเลยนะครับผม พามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับก็ด้านหลังก็กว้างนะครับที่นั่งก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ายาวมาจนจดถึงแทบจะถึงหัวเข่าเลยนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ Camry ด้านหลังนี้ก็จะมีช่องแอร์นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับ 2.1 แอมป์ ให้ด้วยนะครับผม ด้านข้างก็จะมีม่านนะครับบังแดดให้ด้วยนี่นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็มีด้วยแล้วก็จะมีบ้านด้านหลังด้วยนะครับ มีม่านด้านหลังรอบเลยนะครับผม ไปครับไปทดลองขับกันต่อครับ ครับก็ มาขับกันต่อนะครับอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของความปลอดภัยของรถ Camry Hybrid ครับรุ่น 2.5 Premium ให้ฟังนะครับก็ตัวนี้ความปลอดภัยของเขาก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับนอกจาก Safety Sense แล้วนะครับโครงสร้างไฟ GLA นะครับระบบ เบรกป้องกันล้อล็อก ABS นะครับระบบกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA นะครับช่วยลงทางลาดชัน HAC นะครับการป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับระบบช่วยการทรงตัว VSC นะครับ แล้วก็โอ้โหมีอะไรอีก Airbag รอบคันเลยครับ7ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับกระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็มีไฟเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินเวลาเราเบรกกระทันหันให้ด้วยนะครับผม ก็มากัน แน่นมากๆสำหรับความปลอดภัยของเจ้าตัว Camry Hybrid Premium นะครับตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าราคา 1,659,000 บาทเนี่ยนะครับสำหรับสีกาไฟเนี่ย ที่เป็นภายในครีมนะครับก็คุ้มค่า คุ้มราคาแล้วก็ได้ทั้งความหรูหรานะครับสวยงามด้วย นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ภายนอกของรถตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูหรูดูดีมากๆนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ แบบ bi beam นะครับ พร้อม daytime running light ไฟท้ายก็เป็นแบบ เส้นเป็นแบบ light guiding นะครับ แล้วก็เป็น LED เช่นกันนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าหรูมากๆ ขับก็ดีนะครับ นิ่มด้วย แรงด้วย แล้วก็ได้ความประหยัดด้วยนะครับ นี่ครับ Sunroof ครับผม ก็เป็นออปชันหนึ่งนะครับ ในตัว Camry 2.5 Hybrid Premium นี้นะครับ ก็ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ สามารถเปิดแง้มได้กับเปิดไปได้เลยนะครับ แค่กดนะครับ ประมาณสัก 2 วินะครับผม แง้มก็ได้ เปิดก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็ตอนนี้ก็ไม่อยากให้เปิดนะ <laughs> เพราะว่า ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความ luxury ให้กับ รถ นะครับ ได้มากๆเลยทีเดียว นะครับ นี่ครับวิธีการใช้เบรกโฮง่ายๆนะครับ ก็คือกดที่ปุ่มโฮนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์โฮขึ้น เสร็จแล้วเนี่ย ยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ พอใช้งานก็แตะคันเร่งเบาๆนี่ครับคำว่าโฮก็จะหายไป รถก็จะเคลื่อนตัวไปแล้วง่ายๆแค่นี้เองครับ
ก็สอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะออกรถ Camry Hybrid Premium กับปลั๊กนะครับ ก็ สอบถามมาได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนี้นะครับปลั๊กทำรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ แต่ถ้ามีฟังก์ชันไหนที่ลูกค้าสงสัยนะครับ สอบถามปลั๊กเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวปลั๊กตอบให้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ปลั๊กก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับกับเจ้าตัว Camry Hybrid นะครับรุ่นนี้นะครับ สวยกว้าง ล้ำมากๆเลยนะครับ โอ้นั่งสบายมากนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ